เย้พี่ได้แล้ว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 
ได้ยังหนูได้ยังหนูได้ตัวหนึ่งหรือยัง เฮ้ยหนูยังไม่ได้เลย
หนูได้แล้วนะจ๊ะ
เปิดปากมันออกสิลูกเปิดปากมันออกโอ้ยได้ได้แล้วโอ้เก่งจังเลยเก่งจังเล
เก่ง
ยได้แล้ว
เย้พี่ก็ได้เหมือนกัน
ตบมือให้น้องหน่อยจ้า
ได้แล้วเอาตัวใหม่เอาตัวเอาออกมาเอาตัวใหม่เอาออกมาเอาวางข้างนอกแล้วตักตกใหม่
เอาลงเอาลงทีนี้เอาลง มันเอาปากมันออกไม่ได้นะเนี่ย อ๋อนี่ไง
อ่าตกใหม่เอาออกข้างนอกเอาวางข้างนอกก่อนแล้วตกใหม่ เออ กบกบ เออเอาวางข้างนอกเอาวางข้างนอกแล้วตกใหม่
เย้ ได้แล้วได้แต่สีเดิม เย้ มันนี่เปียวใส่ให้ แม่มันเฮ็ดหมุนไปจังไหนก็เย็น หมุนกับพวกเป็น